สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นวิดีโอคู่มือการสอนใช้งานโปรแกรมประยุกต์งานบริหารจัดการระบบแอดมินนะคะ เริ่มต้นเข้าสู่ระบบที่ลิงก์เว็บไซต์ popcensus.nso.go.th จากนั้นกรอกรหัส username password ของท่านนะคะ หรือกรณีลืมรหัสผ่านนะคะ สามารถกดที่ปุ่มลืมรหัสผ่าน จากนั้นกรอกอีเมลที่ท่านทำการลงทะเบียนไว้ค่ะ หรือในกรณีที่ท่านไม่มีอีเมลนะคะ สามารถติดต่อผู้ดูแลระบบในจังหวัดของท่านได้ค่ะ จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบค่ะ กรณีที่เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว เมนู หน้าหลักนะคะ จะแสดงโปรแกรมต่างๆ ตามสิทธิ์ของท่านนะคะ จากนั้นเลือกโปรแกรมประยุกต์งานบริหารจัดการระบบค่ะ หลังจากที่กดเลือกโปรแกรมประยุกต์งานบริหารจัดการระบบแอดมินที่เมนูหน้าหลัก เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะแสดงหน้าจัดการข้อมูลผู้ใช้งาน ในกรณีที่เข้าสู่ระบบด้วยกลุ่มผู้ใช้งาน ผู้ดูแลระบบจังหวัดนะคะ จะสามารถเพิ่ม แก้ไข ดูรายละเอียด ลบ ค้นหา และส่งออกข้อมูลของข้อมูลผู้ใช้งานได้ค่ะ ในกรณีที่ต้องการเพิ่มข้อมูลผู้ใช้งานนะคะ สามารถคลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูลผู้ใช้งาน จากนั้นกรอกข้อมูลและบันทึกนะคะ ในส่วนของผู้ดูแลระบบจังหวัดนะคะ จะสามารถเพิ่มได้เฉพาะจังหวัดที่ทำการล็อกอินเท่านั้นนะคะ หรือในกรณีที่ต้องการนำเข้าข้อมูลนะคะ สามารถนำเข้าข้อมูลในรูปแบบไฟล์ CSV ได้ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ในกรณีที่ต้องการจะแก้ไขข้อมูลผู้ใช้งานนะคะ สามารถกดที่ปุ่มแก้ไข หากแก้ไขเสร็จแล้วนะคะ สามารถบันทึกหรือยกเลิกได้ค่ะ ในส่วนของการดูรายละเอียด สามารถคลิกที่รายละเอียดนะคะ จะแสดงรายละเอียดของข้อมูลผู้ใช้งานที่เลือก จากนั้นกดปิดเพื่อกลับไปหน้าจัดการข้อมูลผู้ใช้งานค่ะ ในส่วนของการลบข้อมูล ในการลบข้อมูลจะเป็นการเปลี่ยนสถานะการใช้งานจาก Active เป็น Inactive นะคะ โดยคลิกที่ปุ่มลบ จากนั้นเลือกตกลงค่ะ ส่วนของการค้นหา สามารถค้นหาได้จากรหัสผู้ใช้งาน ชื่อนามสกุล และการค้นหากลุ่มผู้ใช้งานค่ะ จากนั้นเลือกค้นหา จะแสดงเงื่อนไขตามที่ค้นหานะคะ กรณีที่ต้องการส่งออกข้อมูล สามารถคลิกที่ปุ่มส่งออกข้อมูล เพื่อส่งออกข้อมูลตามที่ค้นหาไว้ค่ะ ในส่วนของข้อมูลเขตการปกครองนะคะ สามารถค้นหาข้อมูลเขตการปกครองได้จากอำเภอนะคะ เลือกอำเภอ จากนั้นเลือกค้นหาค่ะ และในส่วนของรายละเอียดนะคะ สามารถค้นหาได้จากอำเภอนะคะ แล้วก็ตำบล จากนั้นเลือกค้นหา จะแสดงรายละเอียดของข้อมูลเขตการปกครองนะคะ โดยสามารถดูรายละเอียดได้จากกดปุ่มรายละเอียดค่ะ จากนั้นกดปิดนะคะ เพื่อกลับไปหน้าข้อมูลเขตการปกครอง โดยในส่วนของผู้ดูแลระบบจังหวัดนะคะ จะสามารถส่งออกข้อมูลได้ โดยคลิกที่ปุ่มส่งออกข้อมูลค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ เป็นข้อมูลเขตการปฏิบัติงาน ในส่วนของข้อมูลเขตการปฏิบัติงาน สามารถค้นหาได้จากอำเภอนะคะ แล้วกดค้นหา ส่วนของรายละเอียดข้อมูลเขตการปฏิบัติงานนะคะ สามารถค้นหาได้จากอำเภอและตำบลนะคะ จากนั้นคลิกที่ค้นหานะคะ จะแสดงรายละเอียดข้อมูลเขตการปฏิบัติงาน โดยสามารถดูรายละเอียดหลักๆ ได้จากปุ่มรายละเอียดนะคะ จากนั้นกดปิดค่ะ เพื่อกลับไปหน้าข้อมูลเขตการปฏิบัติงาน ในส่วนของผู้ดูแลระบบจังหวัดนะคะ จะสามารถส่งออกข้อมูลได้อย่างเดียวเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นคลิกที่ปุ่มส่งออกข้อมูลนะคะ ส่วนต่อไปเป็นส่วนข้อมูลครัวเรือนนะคะ ในส่วนของข้อมูลครัวเรือนสามารถค้นหาได้จากอำเภอ จากนั้นคลิกค้นหานะคะ ในกรณีที่ต้องการกดล้างข้อมูล สามารถกดที่ล้างข้อมูลนะคะ จะเคลียร์ค่าการค้นหาค่ะ ในส่วนรายละเอียดของจำนวนสิ่งปลูกสร้างจำนวนครัวเรือนจำนวนประชากร ราย EA นะคะ สามารถค้นหาได้จากอำเภอและตำบลค่ะ จากนั้นคลิกที่ค้นหา สามารถล้างข้อมูลโดยการคลิกที่ปุ่มล้างข้อมูลได้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนนี้สามารถส่งออกข้อมูลในรูปแบบ CSV ได้นะคะ โดยการคลิกที่ส่งออกข้อมูลค่ะ ส่วนข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ในส่วนของข้อมูลรหัสต่างๆที่เกี่ยวข้อง จะสามารถ ค้นหา และสามารถส่งออกข้อมูลได้นะคะ ในส่วนของรหัสภาษานะคะ สามารถค้นหาได้จากรหัสข้อมูล ชื่อภาษาพื้นเมืองในประเทศนะคะ จากนั้นคลิกที่ค้นหา ในส่วนของการส่งออกข้อมูล สามารถคลิกที่ส่งออกข้อมูล ในรูปแบบ CSV นะคะ ข้อมูลต่อไปนะคะ ข้อมูลรหัสสัญชาติและประเทศนะคะ สามารถค้นหาและส่งออกข้อมูลในรูปแบบเดียวกับรหัสภาษานะคะ กรณีที่ต้องการค้นหาข้อมูล แล้วกดค้นหา จากนั้นสามารถส่งออกข้อมูลโดยการคลิกที่ปุ่มส่งออกข้อมูลในรูปแบบ CSV นะคะ ส่วนของรหัสการศึกษานะคะ สามารถค้นหาและสามารถส่งออกข้อมูลได้เช่นเดียวกับรหัสภาษานะคะ โดยการค้นหาจะมีเงื่อนไขการค้นหา โดยการเลือกระดับการศึกษานะคะ ประเภทการศึกษา แล้วกรอกรหัสชั้นปีการศึกษาแล้วกดค้นหาค่ะ และสามารถส่งออกข้อมูลโดยการคลิกที่ปุ่มส่งออกข้อมูลนะคะ ในรูปแบบ CSV เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนสุดท้ายของข้อมูลรหัสต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ รหัสอาชีพ ในกรณีที่ต้องการค้นหารหัสอาชีพนะคะ สามารถค้นหาได้จากประเภทอาชีพ หมวดของอาชีพนะคะ แล้วก็รหัสอาชีพ โดยการคลิกที่ปุ่มค้นหาค่ะ จากนั้นในกรณีที่ต้องการส่งออกข้อมูลนะคะ สามารถคลิกที่ปุ่มส่งออกข้อมูลในรูปแบบ CSV ได้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ เป็นเมนูประวัติการทำงานอิเล็กทรอนิกส์นะคะ โดยในประวัติการทำงานอิเล็กทรอนิกส์จะมีเมนูย่อย 2 เมนูนะคะ นั่นก็คือประวัติงานสำรวจอิเล็กทรอนิกส์ Mobile Application และประวัติงานสำรวจอิเล็กทรอนิกส์ Web Application นะคะ มาดูในส่วนของงานสำรวจอิเล็กทรอนิกส์ Mobile Application ก่อนนะคะ การค้นหาประวัติการทำงานอิเล็กทรอนิกส์ Mobile Application สามารถค้นหาเลือกได้จาก dropdown นะคะ จากนั้นเลือกค้นหาค่ะ และสามารถดูรายละเอียดได้จากปุ่มรายละเอียดนะคะ และในส่วนเมนูย่อยของงานสำรวจอิเล็กทรอนิกส์แบบ WEB APPLICATION นะคะ สามารถค้นหาเวอร์ชันได้จาก dropdown แล้วกดปุ่มค้นหา และสามารถดูรายละเอียดได้จากปุ่มรายละเอียดเช่นเดียวกับของ MOBILE APPLICATION นะคะ และในกรณีที่ต้องการจะออกจากระบบนะคะ คลิกที่ขวามือนะคะ ที่เป็นชื่อของผู้ล็อกอินนะคะ จากนั้นเลือกออกจากระบบ จะกลับมาที่หน้าล็อกอินอีกครั้งค่ะ